สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สิบผักต้านโรคมะเร็ง ถูกและดีมีที่เมืองไทยของเรานี่แหละค่ะ โรคมะเร็งอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดค่ะ ถ้าเราไม่อยากเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็ง ต้องเลือกทานอาหารให้ถูกประเภท เลี่ยงอาหารให้ถูกชนิด ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากค่ะ มะเร็งเป็นโรคร้ายที่คนไทยป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีค่ะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพโดยการรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยป้องกันและยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ ซึ่งผักและสมุนไพรในเมืองไทยของเราสามารถต้านมะเร็งได้ มีการวิจัยพบว่าผักเหล่านี้สามารถต้านการลุกลามของเซลล์มะเร็งได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มาดูกันค่ะ สิบ ผักต้านโรคมะเร็งถูกดีและหาได้ง่ายๆที่เราควรทานเป็นประจำมีอะไรบ้าง หนึ่ง กระเทียม กระเทียมมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดีค่ะ ช่วยให้เลือดในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น ช่วยลดอาการเส้นเลือดตีบ โดยมีการวิจัยพบว่ากระเทียมสามารถลดความดันโลหิตลงได้ และยังสามารถยับยั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งสมอง มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับอ่อน มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหาร และมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ สอง กระชาย กระชายเป็นสมุนไพรไทยที่มีรสเผ็ดร้อน ช่วยแก้อาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยย่อยอาหาร ทำให้เจริญอาหาร และยังช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งปอด และมะเร็งลำไส้ค่ะ สาม ขิงแก่ ขิงมีฤทธิ์เผ็ดร้อน นอกจากจะนำมาปรุงเป็นอาหารแล้ว ยังนำมาทำเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสุขภาพอีกด้วยค่ะ สรรพคุณของขิงคือช่วยลดความดันโลหิตหลอดเลือดแดง และยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆหลอดเลือด อีกทั้งยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ สี่ ตะไคร้ สมุนไพรไทยที่มีรสเผ็ดร้อน ช่วยลดความดันโลหิตสูง ขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับปัสสาวะ ช่วยขจัดพิษออกจากร่างกาย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ ห้า มะกรูด มะกรูดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และช่วยหยุดการเจริญเติบโตและยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ หก โหระพา ใบของโหระพามีรสเผ็ดร้อน จึงมีสรรพคุณขับลมขับเหงื่อ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ไอขับเสมหะ มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อาการท้องผูกได้ดีทีเดียวค่ะ แก้เลือดออกตามไรฟัน และยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งตับ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารค่ะ เจ็ด มะรุม มะรุมมีสรรพคุณในการต้านการเกิดเนื้องอกค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ มะรุมเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งใบและรากของมะรุมมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิต ให้นำรากหรือยอดมะรุมมาต้ม แล้วดื่มเป็นประจำจะช่วยลดความดันได้ค่ะ แปด ใบบัวบก ได้มีการค้นพบว่ามีสารสำคัญในใบบัวบก ที่มีฤทธิ์ในการลดความดันโลหิตสูงได้ โดยช่วยให้การไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยและหลอดเลือดดำมีการไหลเวียนดีขึ้นค่ะ ใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งและทำลายเซลล์มะเร็ง อีกทั้งยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะ เก้า สะเดา สะเดามีสารพอลิแซคคาไรด์และสารลิโมนอยด์ที่พบได้ในเปลือกใบและผลของสะเดาค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็ง โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสารนิมโบริดี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพต่อการป้องกันโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ สิบ มะระขี้นก มะระขี้นกมีสารที่ชื่อว่าชาแรนติน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จึงสามารถรักษาโรคเบาหวานได้ อีกทั้งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีค่ะ และยังมีการพบว่ามะระขี้นกสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งสมอง มะเร็งตับอ่อน มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งเต้านมด้วยค่ะ สรรพคุณดีๆแบบนี้มีในผักพื้นบ้านของไทยเราค่ะ มาทานผักด้วยกันนะคะ ถูกและดีหาได้ง่ายๆด้วยค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ไปให้คนที่รักดูด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ